คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนล อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง การตัดผมที่สื่อความหมายถึงลางดีและร้าย ตามความเชื่อของคนโบราณ ท่านผู้ฟังครับ ตั้งแต่โบราณมานั้นก็มีความเชื่อกันว่า หากว่าตัดผมถูกวัน คนเฒ่าคนแก่เขาก็ว่าดีมีโชคลาภมาก บางความเชื่อนั้น โบราณก็บอกว่าวันพุธห้ามตัดผม และก็ห้ามตัดต้นไม้ด้วยครับ ก็ด้วยเพราะวันพุธนี้ก็เป็นวันแห่งการเจริญเติบโตและการวิวัฒนาการ ก็จึงได้ถือว่าถ้าได้ตัดผมในวันพุธจะทำให้ปัญญาทราม ในส่วนของวันพฤหัสบดีก็เป็นวันครู เป็นวันที่นิยมเรียนวิชา เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้มีความเจริญก้าวหน้า มีความรุ่งเรือง ดังนั้นก็ไม่ควรที่จะถอนหรือโค่นทำลายสิ่งใดก็ตาม และในวันพฤหัสบดีนี้ ทางโบราณท่านก็ยังได้ห้ามเรื่องของการแต่งงานอีกด้วยครับ เพราะในวันนี้ก็คือวันครู ดังนั้นก็จึงไม่ควรกระทำการดังกล่าว โดยเพราะถือว่าเป็นการไม่ให้การเคารพนับถือต่อครูบาอาจารย์ ซึ่งตรงนี้นั้นก็ต้องขอเรียนกันก่อนนะครับ ว่ามันก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล แต่ถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อตั้งแต่โบราณ คนโบราณเขาเชื่อกันแบบไหน อย่างไร ก็ลองมาพิจารณากันดูเลยครับ ผู้ใดที่ตัดผมในวันอาทิตย์ โบราณก็เชื่อว่าจะเป็นคนที่มีอายุยืน ท่านใดที่ตัดผมในวันจันทร์ โบราณก็บอกว่าจะเป็นคนที่โชคดี มักมีลาภลอยโชคลาภแบบที่ไม่คาดฝันอยู่เสมอ ผู้ใดที่ตัดผมในวันอังคาร ก็เชื่อว่าจะเป็นคนที่มีเดชอำนาจ ผู้คนให้ความยำเกรง ทำให้มีอำนาจและบารมีครับ ใครที่ตัดผมในวันพุธ คนที่ตัดผมในวันพุธ โบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ก็ไม่ควรที่จะตัดอย่างยิ่งครับ ก็เพราะจะทำให้ทุกข์ ทำให้อับโชค ทำอะไรก็จะพบแต่อุปสรรค มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้ง หากว่าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงครับ แต่ถ้าว่าจริงๆแล้วนั้น อิทธิพลของความเชื่อนี้ ก็มาจากการที่สมัยก่อน วันพุธก็เป็นวันที่พระเจ้าแผ่นดิน และพระบรมวงศานุวงศ์ ก็จะทำการตัดผมปรงพระเกศา ซึ่งก็จะตรงกับวันพุธ ก็จึงได้กลายเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ประชาชนทั่วไป ก็จึงมักไม่นิยมที่จะตัดผมในวันพุธ ก็เพราะว่าเป็นวันเดียวกัน และก็จะเป็นการตีตัวเสมอเจ้านาย บางรายก็ว่าการตัดผมวันเดียวกันกับเจ้านายนั้น ก็อาจจะเป็นการนำสิ่งไม่ดีมาสู่ตน ก็เนื่องมาจากความเชื่อที่ว่าเรามีบารมีที่น้อยกว่าเจ้านายทั้งหลายครับ ผู้ใดที่ตัดผมในวันพฤหัสบดี เชื่อกันว่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะให้การรักษาคุ้มครอง ทำให้เกิดเป็นสิริสวัสดิ์กับตัวของท่าน และก็จะคอยปกปักรักษาเราครับ ใครที่ตัดผมในวันศุกร์ ก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นที่นิยม เป็นที่รักใคร่ จะทำให้เรามีแต่ความสงบและราบรื่นครับ และผู้ใดที่ได้ตัดผมในวันเสาร์ ก็เชื่อกันว่าเป็นการดียิ่งนักครับ โบราณบอกว่าคนที่ตัดผมในวันเสาร์ ไม่ว่าจะคิดการทำสิ่งใด ก็จะสำเร็จได้ดังสมประสงค์ จะเกิดเป็นมงคล และเกิดโชคลาภส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จครับ อย่างไรก็ดี ผมก็ต้องขอเรียนกับท่านผู้ชมผู้ฟัง ให้ได้ทำความเข้าใจกันเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าในเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวง ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังนั้น ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่ม เฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดได้ใช้ทั้งดุลยพินิจ และวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเกื้อกูลเป็นประโยชน์แก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่องให้อภัยขออโหสิกรรมทำทุกวันชีวิตก็จะดีขึ้นในทุกๆวัน ท่านผู้ฟังครับ จิตที่ได้ผูกพยาบาท จิตที่มีแต่ความอาฆาตมีแต่ความเกลียดชัง ก็เป็นกรรมดำเป็นอกุศลกรรมหรือกรรมที่ไม่ดี ที่ก็จะมาเหนี่ยวรั้งมาปิดกั้นทางบุญกุศลที่จะมาส่งผลให้แก่เรา ในทางกลับกันเราเป็นผู้ที่กระทำเขาไปสร้างกรรมไม่ดีกับผู้อื่น ดังเนื้อที่ไม่รู้ว่าเสือจะมาขย่ำกินเมื่อไร ดังมีเชือกมารั้งเราไว้ การที่เราได้ให้อภัยผู้อื่นนั้น ก็เป็นอภัยทานที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งก็เหนือกว่าทานทั้งหลายครับ การขออโหสิกรรมแม้ว่าเราจะไม่แน่ใจ ว่าได้เคยทำมาแค่ไหนในภพชาติไหนบ้าง แต่ก็ถือได้ว่าเป็นการไม่ประมาทในกรรมทั้งปวง อย่างน้อยก็ให้เจ้ากรรมนายเวรเขาเมตตาบ้าง ว่าผู้ที่เป็นลูกหนี้ได้สำนึกแล้ว จากที่เขาจะเอาให้ตายก็อาจจะแค่สั่งสอน จากที่จะเอาเลือดเอาเนื้อจะปิดทางให้หมด เขาก็อาจจะขอให้เราแค่ได้สร้างบุญทานก็คือศีลภาวนาให้เราได้กลับใจเป็นคนดี ให้เป็นคนที่มีศีลมีธรรมบ่วงกรรมที่มีต่อกันก็จะคลายตัวลง บ่วงกรรมที่ใกล้จะหมดสิ้นต่อกันก็จะเปิดทางให้บุญทั้งเก่าและใหม่ได้ส่งผลได้อย่างเต็มที่ครับ ทีนี้อะไรที่เราควรที่จะได้อยู่แล้วก็จะทำให้ได้เร็วขึ้นมากครับ อะไรที่เรานึกว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ก็ไม่แน่ครับว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ชีวิตที่ไม่เคยเจ็บ ย่อมไม่เรียกว่าชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตที่ไม่เคยเจ็บนั้น ก็จึงไม่ชื่อว่าการได้ใช้ชีวิต ฉะนั้นแล้ว ก็อย่ามัวเอาแต่หนีความเจ็บ แต่ก็ขอให้เก็บมันไว้อย่างเข้าใจ แล้วก็ค่อยๆผ่านมันไปให้ได้ครับ ก็เข้าใจดีครับว่าในบางครั้ง ความเสียใจ มันก็อาจจะยากเกินกว่าที่เราจะทำใจได้ บ้างก็เป็นเพราะข้อจำกัดของเวลา บ้างก็เป็นเพราะการปิดหูปิดตา และก็ได้ปิดปัญญาของตัวเอง ก็ไม่มีใครหรอกที่จะไม่เคยเจ็บ ไม่มีใครหรอกที่จะไม่เคยปวด และก็คงจะไม่มีใครที่ไหนหรอกครับ ที่จะลืมความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นไปได้ง่ายๆ หากแต่ว่าสิ่งที่เราได้ทำนั้น มันก็ไม่ใช่การหนี แต่มันก็คือการอยู่กับความเจ็บปวดให้ได้อย่างเข้าใจครับ โดยการที่เรานั้นก็จะต้องยอมรับให้ได้ครับว่า ก็ไม่มีสิ่งใดที่มันจะไม่เปลี่ยนแปลง ก็เพราะชีวิตที่ไม่เคยบาดเจ็บ ชีวิตที่ไม่เคยเจ็บปวด ชีวิตที่ไม่เคยผิดหวังหรือเสียใจ มันก็ย่อมจะไม่ใช่ชีวิตครับ ขอแค่เราก็อย่าเพิ่งหาข้ออ้างให้กับตัวเองเพื่อที่จะยอม แค่อย่าเพิ่งคิดที่จะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการยอมแพ้ เพราะชีวิตที่แค่มีแผล มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแพ้เสียหน่อยครับ แค่เราค่อยๆเดินผ่านทุกปัญหา แค่เราค่อยๆเปิดหูเปิดตา และก็ให้เปิดปัญญาเพื่อที่จะคิดหาทางออก แค่เข้าใจและยอมรับทุกความเจ็บปวด แล้วเราก็จงเรียนรู้ที่จะเติบโตไปพร้อมกับมัน แค่พ้นไปทีละวัน แค่ผ่านไปทีละคืน ในแบบที่ค่อยๆใช้เวลาไปกับการคืนความเป็นชีวิตให้กับตัวของเราเองครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ